คลิปเดือดนางงามเวทีดังไม่พอใจคำตัดสินมงไม่ลงพุ่งกระชากวิกผมผู้ชนะ คลิปเดือดนางงามเวทีดังไม่พอใจคำตัดสินมงไม่ลงพุ่งกระชากวิกผมผู้ชนะ กลายเป็นคลิปที่ชาวเน็ตกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเมื่อในระหว่างการประกวดมิสเกเวเนซุเอลา สองพันยี่สิบสาม มิสเกเวเนซุเอลา สองพันยี่สิบสาม ผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งไม่พอใจกับผลตัดสิน ทันทีที่ประกาศชื่อผู้ชนะเธอก็ไม่สามารถระงับความโกรธของตนเองได้พุ่งเข้ามากระชากวิกผมของผู้ชนะไปทั้งยวงก่อนจะเดินลงจากเวทีแบบไม่หันกลับมามองผลงานอีกเลย ในงานไม่ได้มีเพียงแต่ผู้เข้าประกวดคณะกรรมการและผู้ชมที่อยู่รอบเวทีเท่านั้นแต่ชาวเน็ตที่รับชมผ่านทางออนไลน์ก็ไม่ได้ที่จะช็อกกับฉากที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นบนเวทีประกวดความงาม แม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นแต่คลิปยังคงถูกนำมาโพสต์และแชร์ต่อในโลกออนไลน์กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากในเหล่าผู้ชื่นชอบเวทีนางงาม นอกจากนี้ความคิดเห็นชาวเน็ตส่วนใหญ่แสดงความไม่พอใจ และเบื่อหน่ายกับการกระทำที่ไม่สง่างามของสาวงามที่ก่อให้เกิดปัญหา ในขณะที่บางคนบอกว่าเหตุการณ์นี้ดูน่าโมโหและตลกในเวลาเดียวกัน